แล้วนะครับผม แม่เดินทางมาถึงบ้านมาที่เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวรอชมได้เลย
อัทวีสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิศิลสาอหังเตสัง
แม่ตะเคียนมาซูนนะแม่ครับใช่ไหมอาจารย์
เห็นไม่แน่ใจนะ
มีมีดหมอสั่น
มีดหมอสั่น
ท่านผู้ชมได้สังเกตไหม
ครับ เมื่อกี้เทียนเกือบหล่นนะครับท่านผู้ชมอยู่ดีมีดหมอก็สั่นเนาะ แปลกเนาะ
เสวนาจะพาลานังวันยัมปฏิปวีธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตนิหุนตุ กรณียมันทโกสเลนะยันตังสันตัง สุขิโนวะเขมิโนวะหุนตุสัพเพสัตตะภวันตุสุขิตตาเยเกจิปนพุตติตถาวะทวาราวานวสิตาติทาวายเยมหันตวะมัชฌิมาลตกานุวัตุลา ติทาวายเยจาติทาจิยทุเรวสันติวิทุเลพุตวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตะภวันตุสุขิตตานัมปโนปลังวิกุปเตนันติมัญญถกาตจินังกิมเยพิยาโลสนัมปติคตังเยนายมัญญตา ทุกขตมิเชยมาตายถานิยังพุตังอายุสาเอกปุตตมโนรักเขเอวัมปิตภุเตสุมาณสัมภวติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง
นะครับ ก็กำลัง
นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชอรหันจุติโลกอิทังยติรสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติรสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติรสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติรสังขังจุติจุติ มาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติจุติโลกอิทังยติรสังขังจุติจุติมาอุสีวัง อจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติ ถึงแม่ตะเคียนทองนวล แต่ท่านจะห่วย ตลอดทั้งภูมิเจ้าที่
คุณครูบา
ทุก ภูมิสถาน
เอาไว้เป็น
จงมาช่วยดลบันดาลเลขที่จะออกในงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สองตัวบน สามตัวบนสองตัวล่างจะออกตัวใดขอให้มาปรากฏยังขันน้ำมนต์ของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด
สาธุสาธุครับ
อาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโล
นี้ของเขา
ตัดหน้า แม่ตะเคียนผู้เจ้าหวยผู้คุมเจ้าที่ มันบ่ค่อยชัดปานใด
ขอชัดๆเด้อแม่เด้อขอชัดๆ อืมโอ้ชัดเจนเลยครับผม
มาแล้วครับหนึ่งตัว
ห้าแล้วมาแล้วครับผมหนึ่งเห็นเป็นเลขห้าเนาะ
ค่ะเดี๋ยวรอให้อาจารย์ตีให้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามองค่อนข้างยากนะคะ
ครับครับ อืมอืมครับครับ อืมนะครับผม มาแล้วตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับผมแต่ว่า แต่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถาม
แล้ว
อาจารย์น้อยเป็นคนสื่อกับ มองดูดีๆเหมือนตาใช้สูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
อืมเอาล่ะครับมาที่นี่
มาดูมาแล้ว
แดงจึงขึงเลยนะครับท่านผู้ชมหกสามแปด
สาธุ
หกหกแล้วก็หกห้าสาธุครับ
สาธุ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้เขา
ขอให้เข้าสามตัวเด้อ
ตาแผ่นแรกเอาบ่ค่ะ
ค่ะคือกันไฟใจร้อนก็คือกัน
เอาที่ตาเขียนให้นี่แหละ
มาทั้งสามองค์เด้อ
อืมเอาแผ่นนี้เลยเนาะ
ว่าแผ่นนี้นะครับที่ตาเขียนให้หกห้าจงมาสาธุนะครับผม
อืมค่ะ
เอาทีนี้ ครับ ออกไหมครับตาให้มันออกไหมครับตัวนี้
ขอ
เหยียบไว้ให้มันออกไหมครับตา
พระภูมิพระภูมิเจ้าที่เลี้ยงให้ช่วยแม่ตะเคียนเลี้ยงให้ช่วยเจ้าค่ะ ตัวไหนบนตัวไหนล่างเจ้าค่ะ
อืม ใช่อย่างนะ
เจรจาเขาเรียกกัน แต่
นี่ไง
ตุนานะ
เดี๋ยวตัวจริงอย่าเพิ่งเขียน เขียนแผ่นนี้ก่อน
ตัวเลขมาแล้วนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเรา ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังใช้สมาธินะครับ
อืมครับผม
ใช้ยามา
อืมนะครับตาก็คำนวณวิเคราะห์ที่แม่ตะเคียนเพิ่นให้มานะครับเนาะแต่ตากำลังดูว่าตัวไหนที่มันน่าจะออกนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือว่า ตานี่กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เดินทางไปไกลแสนไกลนะครับไปถึงกรุงเทพนะครับผม ตายิ้มชอบใจนะครับผมสงสัยแอดมินพูดถูกใจเนาะนะครับยิ้มหวานเลยนะครับเมื่อกี้ ตายิ้มหวานเนาะ
เฮ้เนาะ
แคปแคปหน้าจอไม่ทันเนาะเมื่อกี้
ตัวเทียบ
<coughs>
เป็นเมตะเคียนของตา เป็นเมตะเคียนตา
ลูกหลานเด้อเดี๋ยว แอดมินลูกหลานจะจัดเตรียมมาให้นะครับ น้องให้ไก่ตัวเนาะ
ตอนนี้เราแล้ว
โน เอาไทยเอาไทย
เอารัฐบาลไทยเด้อจ้ะแม่
ตีเอง
รัฐบาลไทยเด้อตาเด้อครับ
ตะเคียน
รัฐบาลไทยต้องไทยหนึ่งสามตัว
อย่าไปไกลอย่าไปไกลถึงต่างประเทศตาอยู่แค่ประเทศไทยก็พอแล้วครับ
เยี่ยวเตอย่างนั้น
เพิ่น
เลยนะครับ
ตู้เบรก
ไม่ต้องใช้คน
เพิ่นว่าจังได๋ก่อนแน่ค่ะแม่
ใครที่ชอบเท่านั้นนะครับ
คนนังโรออยเอง
อันนี้
ครับแม่
อยากกินเหล้าโท
มีทั้งเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อยากกินเหล้าโทโอ
อืม
โอ้ไปหาแล้วไม่
เจ้าแม่ตะเคียนนะ
้
ค่ะ
ครับ
ตาอยากเหล้าโท
เอ่อเอ่อหลวงตา
ถูกสามตัวก็กิน
เข้ามา
ก็ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะซื้อให้สักห้าถังไม่ถูกสามถูกสามตัวเนาะแม่เนาะ
ก็บ่มี
อนุบาลเห็นนะ
เลยนะครับท่านผู้ชม
นะ
ครับ
เก็บเลยนะครับ
ตาฟ้าผ่ากับตาเจ้าห้วยนี่จะไม่ชอบกินเหล้าขาวเนาะจะเหล้า
บาง
ตะเคียนนะครับ
โทนะครับท่านผู้ชม
หกเจ็ดวัด
อืม
อ๋อ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาหาอาจารย์น้อยนะครับ
เพิ่นอยากได้ผ้าบ่คะแม่
ไอเขายังทำอยู่เขายังไม่ตัดเลย
อ่าพอดี ช่อง
เออ
เป็นเป็นอะไรแม่
YouTube นิวพารวยนะครับเขาได้ชวนมานะครับเราก็
อ๋อค่ะค่ะแม่
เออ
มาเป็นทีมงานนะครับ
ค่ะค่ะแม่
ฝากช่องนิว
อืม
จะเอาเดี๋ยวนี้บ่
พารวยด้วยนะครับทาง YouTube นะครับน้องพารวยนะครับ
เออ บ้านกับโยเห็นนะ
เอ่อ YouTube
แต่มัน
บาน
เหมือน
ไม่ใช่ลาย
เหย
กันนะครับ
ตัวนั้นนะ
เออบะเวียนะ
ลายอะไรก็เอา
นะครับ
ไต
ตะเคียน
ผมตา
ตู
มีอะไรสบายเหมือนเตือนกับ
ชอบผ้าคันม้านะครับ นี่ครับผม
นุกเป็นภาษาเนี่ยแม่ได้ทุกกระหอมแต่เกิน
เลย
นี่นะครับ
เนียงตะเคียน
เออ
หวยลาวนะครับ
กีตาตึก
มุดนะ
หวยลาวอาจารย์น้อยนะครับ
ตึกเวีย
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ไอ้นู่นเห็นนะ เวียโมเวียโมเห็นนะ
น้ำขึ้น น้ำขึ้นไม่ตกมาเอาตรง
อืม
ช่องนิว
ไหน
ตาตาอยากได้อะไรอีกครับเนี่ย
พารวยก็ ติดตามมาตลอด
กีตาซานนะ
เอาสาม
ออยเธอซานตุ๊ดตุ๊ดออยกีนู
อ๋อ
น้องจดจดเอง
แล้ว ใครถูกสามตัว บนล่างหมดนี่แหละ
ช่อง
โตเห็นเนอ
ให้เขาออกตัวนี้ได้ปู่เด้อ
จ้า
ชัยพารวยอาจารย์นรงค์พารวยแล้วก็
บอกบ้านสุดไอตัวบ้านอย่างละอ๋อ
น้องเฟสพารวยนะครับ
อืม
เราจะ
โอ้
ตาตาไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ไปแล้วไปแล้ว
จ้า
โอ้เมื่อกี้อาจารย์ได้บอกตากับแม่นะครับตอนทำพิธีว่าสัญจรงวดนี้ งวดนี้สัญจร
อย่ารู้
แต่รู้อยู่
อ๋อรู้อยู่ใช่ไหมครับอ๋อครับ
บอกไปแล้ว
ถ้าเป็นตากับแม่เนี่ยยังไงก็ต้องรู้เนาะ ครับเพราะว่าที่ผ่านมาจะสัญจร
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่อาจารย์น้อยขอแม่ตะเคียนนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ